สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2022 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ดีดตัวขึ้นมา 1 ขีดนะครับ อยู่ที่ 28 จากเมื่อวานนี้ 27 ข่าวแรกจะมาอัปเดตในเรื่องของโอป้า DoKwon ของเรานะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ในเรื่องของหมายศาลจากเกาหลีใต้ ที่อนุมัติจับ DoKwon และพวกอีก 5 คนนะครับ ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าออกมาจากทางเกาหลีใต้นะครับ เขาบอกว่าอัยการของเกาหลีใต้นะครับ เพิ่มความพยายามในการจับกุม DoKwon ผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของ Terraform Labs พร้อมพวกอีก 5 คน โดยสำนักงานอัยการเขต ภาคใต้ของกรุงโซลนะครับ ได้ขอให้กระทรวงการต่างประเทศ เพิกถอนหนังสือเดินทางของชาวเกาหลีใต้ 5 คน รวมทั้งนาย DoKwon ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศได้รับเรื่องนี้แล้ว และพร้อมดำเนินการระงับหนังสือเดินทางของนาย DoKwon และพวก โดยกระบวนการการระงับหนังสือเดินทางเนี่ยปกติใช้เวลาถึง 1 เดือนนะครับ แต่เขาบอกว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้เนี่ยกำลังดำเนินการโดยเร็วเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ตรงนี้สำคัญนั้นเพื่อนเขาบอกว่าบุคคลที่ถูกระงับหนังสือเดินทาง จะต้องถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศต้นทางโดยทันทีนะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็เพิ่งทราบนะฮะ ถ้าเกิดยกตัวอย่างผมไปเที่ยวเกาหลีและหนังสือเดินทางของไทยผมเนี่ยถูก ระงับหรือให้เป็นโมฆะเนี่ย ผมจะต้องถูกส่งตัวกลับประเทศไทยแบบทันทีเลยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยสรุปง่ายๆก็คือทางเกาหลีใต้นะครับ ออกหมายจับนาย DoKwon และพวกอีก 5 คน และถึงแม้ว่าทางประเทศสิงคโปร์และ เกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้มีในเรื่องของสนธิสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดน แต่ทางเกาหลีใต้เขาก็ใช้วิธีระงับหนังสือเดินทางเป็นการบีบตะโดให้กับแดนกิมจินั้นเพื่อน ก็คิดยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง Ethereum Merge ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนั้นเพื่อน ขณะที่ผมทำวิดีโออยู่นี้ราคาของเหรียญ ETH ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่นะครับ เพื่อนสมาชิกยังถามเข้ามานะครับว่าพี่บอลจะต้องทำอะไรไหม ตอนนี้มันเป็น proof of stake แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ไม่ทำอะไรเลย และก็ไม่กล้าทำ transaction ด้วยนั้นเพื่อน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเราหลงทางจากการที่มันขับเคลื่อนจาก mainnet ไป beacon chain นะครับ สายที่เป็น developer คิดยังไงกับตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ยังไงก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยเป็นข่าวดีที่ทุกอย่างมันณขณะนี้นะฮะสำเร็จลงด้วยดี gas fee อาจจะไม่ได้ลดมากเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะลดตราบาปของคำพูดที่ว่าคริปโตเนี่ยทำให้โลกร้อนอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกถามเข้ามานะครับ บอกว่าข่าวที่ธนาคารกลางของนอร์เวย์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการกำลังสร้าง Cbdc โดยใช้เชนของ ETH คุณบอลมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ก็ตรงนี้นะฮะถือว่าเป็น เป็น adoption เป็นการยอมรับที่ดีนั้นเพื่อน ทั้งนี้ข่าวนี้เนี่ยผมเข้าไปดูมันเป็น private chain ที่มันสร้างบนฐานของ Ethereum นะครับ มันไม่ได้สร้างบน Ethereum 100%นั้นเพื่อน คือมันเป็นลักษณะของคล้ายๆ Enterprise Solution เหมือนกับที่เราเคยอ่านข่าวสมัยก่อน Ripple Labs จับมือกับ SCB อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะฮะ มันเป็น private chain มันไม่ได้สร้างบน chain ของ Ethereum 100%แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับสภาพตลาด bear แบบนี้ คือมีข่าวดีเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เราก็เอานั้นเพื่อน คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึงป๋าโรเบิร์ต Kiyosaki ของเรานะครับ แกไปออกช่อง Kitco News ซึ่งเป็นช่องข่าวที่พูดถึงตลาดการลงทุน พูดถึงเศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์ geopolitics ทั่วไปนะครับ และแกก็ไปบ่นนะไปปล่อย FUD ไปบ่นในเรื่องของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ แกบอกประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยกำลังทำให้ทุกอย่างพัง เฟดนะลุงเจอโรมโพเวลก็แก้วิกฤตเงินเฟ้อไม่ได้ ในเรื่องของสวัสดิการการรักษาในสหรัฐอเมริกาในเรื่องของ Medicare เนี่ยก็มีปัญหาเยอะ เงินเกษียณในสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะ ระเหยไปนะในอนาคตเขาบอกว่าจะไม่มีในเรื่องของ Social Security หรือเงินคนชราแล้วในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผมก็ได้ยินมาตลอดชีวิตนั้นเพื่อนในเรื่องของที่ว่าเงิน เกษียณสหรัฐอเมริกาจะหมดไปนะครับแล้วแกก็พูดถึงการ crash ของทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโต แกบอกว่าการ crash ที่เป็นการ crash ที่ใหญ่ที่สุดที่โลกไม่เคยเห็น ตอนนี้มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตลาดหุ้นและตลาดคริปโตเนี่ยจะหัวทิ่มเลยนะครับ แต่คราวนี้แกบอกว่าเป็นโอกาสทอง ในการช้อนของถูกทั้งหุ้นทั้งคริปโต แล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งแน่นอนพอแกให้สัมภาษณ์เสร็จข่าววงการคริปโตเคอเรนซีก็ตีพิมพ์กันทุกสื่อข่าวเลยนะครับ ผมเข้าไปอ่านหลายๆคอมเมนต์เนี่ย แต่ละคนก็มอง เหมือนเดิมนะว่าแกพูดเรื่องเดิมๆปล่อย FUD เดิมๆบนตลาด ซึ่งผมก็มองว่าแกก็ปล่อย FUD มารัวๆประจำนะฮะเหมือนกับรายเดือนแล้วนะฮะจากแต่ก่อนรายไตรมาสซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับแกรอวันที่จะพูดว่าผมบอกคุณแล้ว ผมเตือนคุณแล้วประมาณนี้นั่นเพื่อน ทั้งนี้ขณะที่ผมฟังวิดีโอแก ทุก 5 นาทีเนี่ยแกจะพูดว่าที่ผมพูดเนี่ยผมก็เขียนไว้ในหนังสือแล้วนะครับ หรือผมเคยอบรมนักเรียนผมแล้วตอนที่ผมเปิดอบรม Rich Dad Poor Dad นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าแกก็โปรโมทหนังสือโปรโมทคอร์สของแกไปในตัวด้วยนั้นเพื่อน ก็เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนใครที่สนใจหนังสือที่แกอ้างอิงก็ลองเข้าไป Google ดูนะครับ Capitalist Manifesto by Robert Kiyosaki นะครับ ต่อไปมาพูดถึงสั้นๆนะครับในเรื่องของ Dogecoin ของเราเมื่อวานนี้ป๋าอีลอน มัสก์แกก็ทวีตถึงนกหวีดใน Tesla Shop นะครับแกบอกว่าเราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญ Dogecoin นะฮะก็ราคา 1,000 Doge นั้นเพื่อน ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นกับราคาของ Doge เท่าไหร่นะครับหลังทวีตนี้ซึ่งมันอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเมื่อปีที่แล้ว แกทวีตถึงนกหวีดซื้อได้ด้วย Dogecoin เนี่ยผมว่า คือ Doge เนี่ยเวลาข่าวออกมาทีขึ้นที 20-30% เป็นเรื่องปกติ แต่ปรากฏว่าทวีตล่าสุดที่แกทวีตออกมาเนี่ยมันท่ามกลาง bear market นั้นเพื่อนก็ Doge ดีขึ้นมา 1% 2% แล้วกลับย้อนตัวลงไปนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นั้นเพื่อนเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม